สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ทุกคนชอบเที่ยวหรือตั้งแคมป์กันไหมครับ ผมเป็นคนรักการเดินทางมาก ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ผมมักจะวางแผนเที่ยวกับเพื่อนเสมอ และทุกทริปมักจะมีเรื่องราวให้จดจำ บางครั้งก็เป็นเรื่องน่าสนุก บางครั้งก็เป็นเรื่องลึกลับ เช่นเดียวกับทริปนี้ ทริปที่พรากเพื่อนคนหนึ่งของผมไป โดยที่ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ผมกวิน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทำงานบริษัทมาสามปี หลังจากเรียนจบก็ใช้เวลาหางานอยู่สักพักกว่าจะเจองานที่เหมาะสม ชีวิตการทำงานวุ่นวายพอสมควร แต่ผมมักจะหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน สิ่งที่ช่วยให้ผมมีสีสันในชีวิต คือกลุ่มเพื่อนสนิทจากสมัยมัธยมปลาย เรามีกันห้าคน ถึงจะแยกย้ายกันไปทำงานในสายอาชีพที่ต่างกัน แต่พวกเราก็ยังนัดเจอกันบ่อยๆ และครั้งนี้เราตัดสินใจไปตั้งแคมป์ด้วยกัน คืนก่อนวันเดินทาง ผมส่งข้อความเข้ากลุ่มเพื่อนถามเรื่องทริป จนกระทั่งเกือบห้าทุ่ม เอนัทก็ส่งแพลนมาให้ ผมแอบบ่นอยู่คนเดียว หงุดหงิดเล็กน้อย กว่ามันจะตอบข้อความผมได้ นัทเป็นคนเลือกจุดตั้งแคมป์ เป็นจุดตั้งแคมป์ที่เพิ่งเปิดใหม่ อยู่ลึกเข้าไปในป่า ไม่ค่อยมีคนรู้จัก มันคำนวณทุกอย่างไว้หมดแล้ว ทั้งระยะทาง ค่าใช้จ่าย และสิ่งที่ต้องเตรียมไป เมื่อพวกเราที่เหลือไม่มีใครคัดค้าน จึงเป็นอันตกลง วันเดินทาง ผมลาพักร้อนสี่วัน รวมเสาร์อาทิตย์ก็กลายเป็นหกวัน ผมขับรถเก๋งที่ได้รับตกทอดมาจากรุ่นพ่อไปยังจุดนัดหมาย ถึงจะดูเก่าแต่เครื่องยนต์ก็ยังดีมาก รอไม่นาน รถฟอร์จูเนอร์ก็ขับมาจอดเทียบ ลดกระจกลง เฮ้ย มึงจะเอารถคันนี้ไปจริงดิ ถ้ารถไหลตกเขาขึ้นมา กูไม่รู้ด้วยนะ เดียวมันตะโกนแซว ผมก็พูดสวนมันไปว่า อย่าดูถูกเชียวนะมึง ถึงภายนอกจะดูโทรม แต่ภายในอ่ะพ่อกูแต่งมาให้กูอย่างดี อย่ามาดูถูกเครื่องยนต์กูนะเว้ย หลังจากที่ผมพูดสวนไปก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นในรถของเดี่ยว เป็นเพื่อนของผมอีกสี่คนที่นั่งมาด้วยกัน เบสลงจากฟอร์จูเนอร์มานั่งด้วยกันกับผมกลัวผมไม่มีเพื่อน พวกเรามีกันห้าคนใช้รถสองคัน ผมกับเบสไปด้วยกันพร้อมกับสัมภาระส่วนหนึ่งที่อยู่ในรถผม ส่วนอีกสามคนที่เหลือเดี่ยวพีทนัทอยู่รถฟอร์จูเนอร์ เบสที่มากับผมเป็นคนเฮฮาที่สุดในกลุ่ม ชอบแซวเพื่อนเป็นตัวสร้างบรรยากาศ ส่วนเดี่ยวกับพีทเนี่ยเป็นคู่หูตัวแสบ เดี่ยวเป็นคนมั่นใจในตัวเองปากหมากล้าลุยทุกอย่าง ส่วนพีทเองก็ใจร้อนไม่ค่อยคิดก่อนพูดเป็นสายสนับสนุนความบ้าบิ่นของกันและกัน เลยต้องมีคนชื่อนัทอยู่ด้วยไว้ห้ามพวกมันสองคน เพราะนัทเป็นคนใจเย็นที่สุดในกลุ่มเป็นผู้เป็นคนที่สุดและเป็นคนที่วางแผนทริปนี้ด้วย หลังจากพวกเราทั้งห้าคนเตรียมตัวกันเสร็จก็เริ่มออกเดินทาง โดยมีรถของเดี่ยวนำหน้า เพราะนัทที่เป็นคนวางแผนและกำหนดเส้นทางนั่งไปด้วย ผมมองตามรถของเดี่ยวแล้วหันไปแซวเบสว่า ทำไมเดี่ยวมันติดฟิล์มใส่วะไม่ร้อนเหรอตอนกลางวัน เบสส่ายหัวแล้วตอบผมกลับมาว่า กูก็ไม่รู้ไม่ใช่รถกูแต่ตอนที่กูนั่งมาด้วยก็ร้อนนิดหน่อย ตลอดการเดินทางพวกเราใช้โทรศัพท์สื่อสารกัน แวะพักเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันหาอะไรกินระหว่างทาง จนเวลาหกโมงครึ่ง เราขับรถผ่านช่องเขาลูกหนึ่ง นัดเช็คแผนที่และ จี พี เอส บอกว่าเหลืออีกประมาณสิบกิโลเมตรก็จะถึงที่หมาย พวกเราขับรถต่อไปเรื่อยๆจนเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆข้างทาง แม้จะใกล้หนึ่งทุ่มแต่ก็ยังมีชาวบ้านมานั่งกินข้าวพูดคุยกันอยู่ พวกเราก็จอดรถใกล้กับร้านนั้นเพื่อพักและปรึกษากันว่าควรจะไปต่อหรือยังไงดีเพราะขับเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยตอนกลางคืนมันอันตราย ในขณะที่พวกเรานั่งอยู่ที่โต๊ะ มีคุณป้าคนหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าของร้านเดินเข้ามาถามพวกเราว่าพวกเราจะไปไหนไปทำอะไร ผมก็ตอบคุณป้าไปว่าพวกเราจะไปตั้งแคมป์ที่สถานที่แห่งหนึ่งเพิ่งเปิดมาใหม่แต่ไม่คุ้นทาง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วด้วยไม่อยากขับรถกลางคืน คุณป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรให้พวกเราค่อยๆขับไป อีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงแล้ว พวกเราพูดคุยกับป้าอีกเล็กน้อยซื้อน้ำเสร็จก็เดินกลับไปที่รถ ตอนที่กำลังจะออกเดินทางต่อคุณป้าก็ตะโกนใส่หลังว่า ขับรถระวังด้วยนะหนุ่มกลางคืนมันอันตราย ขับรถตามถนนใหญ่แหละดีที่สุดแล้ว พวกเราพยักหน้าตอบรับแล้วขึ้นรถขับต่อไป ผ่านไปไม่ถึงสี่สิบนาทีเสียงบ่นของเดียวก็ดังขึ้นในโทรศัพท์ที่พวกเราใช้ติดต่อสื่อสารกันตลอดทาง มันหงุดหงิดว่าเมื่อไหร่จะถึงสักที เหมือนอะไรบางอย่างดลใจให้เดียวมองเห็นเส้นทางข้างหน้า มันเป็นถนนดินแดงเลนเดียวถูกปิดด้วยลวดหนาม มีป้ายเก่าๆเขียนว่าทางอันตรายห้ามผ่าน พวกเราจอดรถลงเดินไปดู แล้วเดียวก็พูดว่า ทำไมปิดเอาไว้วะเนี่ยดูจากแผนที่แล้วถ้าไปทางนี้น่าจะไปถึงได้เร็วขึ้นว่ะ พอได้ยินแบบนั้นนัดมันก็พูดให้เดี่ยวใจเย็นลง ช่างมันเถอะมันอาจจะเป็นทางขาดถนนเสียหรือเป็นทางอันตรายก็ได้นะ พอพวกเรามองเข้าไปก็เห็นว่า ถนนด้านในมันมืด แล้วก็มีเศษอะไรบางอย่างตกอยู่ตลอดข้างทางเป็นเศษขาวๆเหมือนเศษปูน ยังไม่ทันที่เดียวจะพูดอะไรพีทก็พูดขึ้นมาว่า กูเปิดแผนที่ดูแล้วถ้าไปทางนี้จะใช้เวลาอีกแค่สามสิบนาทีเองนะเว้ย เดียวมันไม่พูดอะไรสักคำ มันเดินไปที่รถเปิดกระเป๋าหยิบครีมตัดลวดออกมา ผมแปลกใจมากว่ามันพกของแบบนี้เอาไว้ด้วยเหรอ เดียวถือครีมตัดลวดเดินไปตัดลวดหนามที่ขึงปิดทางออกเปิดเส้นทางให้รถขับเข้าไปได้ สุดท้ายพวกเราก็ขับรถตามกันเข้าไป สองข้างทางว่างเปล่าไม่มีไฟไม่มีบ้านเรือน มีเพียงต้นไม้ตามทาง แล้วก็ยังมีเศษปูนอยู่ ตอนนั้นผมรู้แหละว่ามันคืออะไร เหมือนมันจะเป็นศาลเก่าๆศาลพังที่ชาวบ้านหรือคนเอามาทิ้งไว้ แต่เส้นทางก็ดูเรียบร้อยดี เราใช้โทรศัพท์ติดต่อกันระหว่างทางของรถทั้งสองคัน เดียวกับพีทในรถคันข้างหน้ายังพูดเล่นกันตามปกติ ทางก็ไม่มีอะไรนี่หว่าถนนดีเรียบใช้ได้ขับง่าย จะมีก็แต่ที่มันเป็นดินแดงแล้วก็ไม่มีไฟแค่นั้นเอง เดียวบ่นเสียงดังตามปกติของมัน ซึ่งพีทมันก็เห็นด้วย เสียงหัวเราะของพวกมันดังลอดออกมาจากลำโพงโทรศัพท์ ขณะที่อีกหนึ่งคนในรถเงียบสนิท ผมฟังอยู่ครู่หนึ่งก็สังเกตเห็นว่านัดเองก็คงเหนื่อยเกินกว่าจะเถียงอะไรกับพวกมันสองคน พอพูดถึงคนเงียบตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่ผมสังเกตเห็นไอ้เบสที่นั่งข้างๆผมมันเงียบไปตั้งแต่เราขับรถเข้ามาเส้นทางนี้ ผมเรียกมันเบาๆหลายครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ผมหันไปมองหน้ามัน ถึงแม้ว่าภายในรถจะมืดมองเห็นสีหน้ามันไม่ชัด แต่ก็รู้ได้ทันทีว่ามันมีอาการแปลกๆมันทำตัวนิ่งๆเหมือนไม่ได้ยินผมเลย สักพักมันก็ค่อยๆหันมาตัวสั่นเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง พอเห็นแบบนั้นผมรีบปิดไมค์โทรศัพท์แล้วถามมัน เบสบอกผมด้วยเสียงที่สั่นว่าตั้งแต่พวกเราขับมาถนนเส้นนี้มันเห็นอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่เหมือนเงาคนในรถของเดียว มันไม่ใช่เดียวไม่ใช่พีทไม่ใช่นัดแต่เป็นคนอื่น แล้วทุกครั้งที่ตกหลุมเล็กๆไฟหน้าสะท้อนขึ้นไปที่รถของเดียวเงานั้นก็จะหายไป ผมฟังแล้วก็นิ่งไปสักพัก เบสที่เป็นคนร่าเริงมาตลอดตอนนี้มันเงียบผิดปกติ เอาแต่นั่งก้มหน้าไม่มองไปข้างหน้าเลย บรรยากาศภายในรถเริ่มอึดอัด ตั้งแต่ที่เราขับเข้ามาผมไม่เห็นอะไรเลย รอบข้างทางมีแต่ความมืดกับสารที่ถูกทิ้งเอาไว้ จนกระทั่งผมกับเบสได้ยินเสียงหัวเราะ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของเพื่อนๆ เป็นเสียงหัวเราะแหลมๆเล็กๆไม่ใช่เสียงผู้ชายในกลุ่มเราแน่นอน ผมรีบหันไปหาเบสมันเองก็ดูตกใจ เราสองคนได้ยินเสียงเดียวกันเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่ผมที่คิดไปเอง พอขับมาอีกสักพักก็เริ่มเห็นแสงสว่างของทางออก ทางข้างหน้าเป็นถนนเรียบๆแต่ผมรู้สึกว่ารถของเดี่ยวเด้งขึ้นเล็กน้อยเหมือนเหยียบอะไร ซึ่งทางออกของถนนเส้นนี้ไม่มีลวดหนามกั้นเหมือนกับอีกด้าน พอพวกเราขับออกมาได้ก็มุ่งหน้าไปยังจุดตั้งแคมป์ เมื่อมาถึงที่หมายก็จอดรถช่วยกันขนของลง ระหว่างที่กำลังขนสัมภาระกันอยู่ เบสก็ชะงักไปเหมือนสังเกตเห็นอะไรติดอยู่ที่ล้อหลังฝั่งซ้ายรถของเดียว รถมึงไปเหยียบอะไรมาวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตุ๊กตาที่เบสหยิบขึ้นมาดู มันเละแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม ดูเหมือนจะเป็นตุ๊กตานางรำที่ใช้ในพิธีไหว้ศาลอะไรสักอย่าง เป็นตุ๊กตาผู้หญิงสวมชุดนางรำแต่ไม่มีหัว เอ็ดเดียวเดินมาดูบ้าง มันหยิบตุ๊กตาจากมือเบสแล้วพูดออกมาว่า อะไรวะเนี่ยน่าเกลียดชะมัด พอเห็นตุ๊กตาผมก็รู้สึกไม่สบายใจเลยหันไปถามเดียว ก่อนที่จะออกจากถนนเส้นนั้นไม่ได้ไปเหยียบอะไรมาใช่ไหม เหยียบอะไรเล่าไม่มีทางโล่งซะขนาดนั้น แล้วมันก็โยนตุ๊กตาตัวนั้นทิ้งออกไปทันที ตอนที่พวกเรามาถึงจุดตั้งแคมป์ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้ว มันค่อนข้างดึกสำหรับการเดินทาง นัดที่เป็นคนวางแผนโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ของพื้นที่ซึ่งอนุญาตให้เราเข้าไปตั้งแคมป์ได้เพียงแค่จ่ายค่ากาแฟนิดหน่อย มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมีลานสำหรับตั้งแคมป์และลำธารเล็กๆไหลผ่าน บรรยากาศดีมาก พวกเราช่วยกันติดตั้งไฟสนามเพื่อเพิ่มแสงสว่างระหว่างกลางเต็นท์ ตลอดเวลาผมสังเกตเห็นว่าเบสยังคงนิ่งเงียบอยู่ตั้งแต่เหตุการณ์ในรถแล้ว แต่มันก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปเพียงไม่พูดกับใครเท่านั้นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันจะหลบสายตาเดี่ยวเป็นพิเศษ แต่ผมก็ไม่อยากถามอะไรมันมาก เวลาผ่านไปจนถึงคืนวันที่สาม เดี่ยวเริ่มสังเกตเห็นอาการของเบสแล้วเริ่มหงุดหงิด มันบ่นไอ้เบส เฮ้ยไอ้เบสมึงมาเที่ยวทั้งทีทำไมแม่งไม่พูดไม่จากับใครเลยวะ คนอื่นๆเขาสนุกกันมึงเป็นอะไร เบสยังคงหลบตาเหมือนเดิม มันกลัวผีหรือเปล่าวะ พอเดี่ยวพูดขึ้นมาแบบนั้นเบสมันก็มีอาการสะดุ้ง นัดก็รีบเข้ามาห้าม พอพอพอไอเดียวมึงไม่ต้องไปว่าอะไรมัน ถ้ามันไม่สนุกก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปเซ้าซี้อะไรมันมาก เดียวสงบลงแต่เบสดูไม่ดีขึ้นเลย ผมนั่งลงข้างๆเบสแล้วถามมันว่าเป็นอะไร ยังเห็นอะไรแบบที่เห็นในรถของเดียวอยู่เหรอ เบสไม่ตอบแต่พยักหน้า ตอนนั้นเหมือนมันจะพูดอะไรแต่ก็ดูเหมือนไม่กล้า พอผมเอาหูเข้าไปไกลๆก็ได้ยินเสียงเบาๆแต่ชัดเจนว่า เงานั้นอยู่ข้างๆเดียว ยืนอยู่ไม่ห่างเลย ผมถามกลับว่าเงาไหน ผมมองตามสายตาเบสก็เห็นแค่พีทที่กำลังกอดคอเล่นกับเดียว เดียวหัวเราะพูดเสียงดังว่า <laughs> พวกมึงอย่ากลัวให้มากเลย จะผีห่าหรือซาตานที่ไหนมันก็แค่เรื่องงมงาย แล้วถ้าเป็นผีผู้หญิงกูจะจับทำเมียซะ นัดเดินมานั่งกับผมและเบสบนนิสัยปากหมาของเดียวว่าโตขนาดนี้แล้วยังคิดอะไรไม่ได้ ทันทีที่พวกเราละสายตาจากสองคนนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียง พอหันไปดูก็เห็นเดียวโดดลงไปในลำธาร ทำท่าลอยตัวเหมือนขึ้นอืด ผมกับนัดรีบลงไปลากเดียวขึ้นมาจากน้ำ คนเมากับน้ำมันอันตราย แต่พอเงยหน้าหันกลับไปมองที่เบสสีหน้ามันซีดเหมือนกับหวาดกลัวสุดขีด ผมกับนัดลากเดี่ยวขึ้นมานั่งข้างแคมป์ไฟ ถึงแม้อากาศจะไม่ได้หนาวมากแต่การเมาแล้วกระโดดลงน้ำตอนกลางคืนก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆผมหยิบผ้าขนหนูจากเต็นท์ของเดี่ยวมาเช็ดตัวให้ แต่สิ่งที่แปลกคืออาการของมัน เดี่ยวตัวสั่นปากซีดดวงตาเบิกโพรง ผมสะกิดเรียกมันอยู่สองสามที มันพูดนะแต่พูดเบามาก ผิดจากปกติที่มันเป็นคนเสียงดัง มึงอย่าเรียกกู มึงอย่าเรียกชื่อกู บรรยากาศรอบกองไฟเริ่มอึดอัด พีทที่เคยสนุกก็เงียบ เบสยังคงมีท่าทีวิตก ส่วนเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันตั้งใจกระโดดลงไปในน้ำเองหรือว่าตกลงไป ตั้งแต่ช่วยมันขึ้นมามันดูไม่เหมือนเดิมเลย กูว่าพวกเรากลับดีกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว เบสดูตึงเครียด คำว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงยังไง ผมลังเลก็เลยหันไปถามเดี่ยวว่าจะเอายังไง พอผมเอื้อมมือไปแตะไหล่มันมันก็สะดุ้งปัดมือผมออกแรงมาก มันเงยหน้าขึ้นมาช้าๆแล้วพูดว่าเจ็บ ผมแตะไปที่ไหล่ของมันเบาๆเท่านั้นเอง ผมว่ามันคงเมาหนักแล้ว แต่พอสังเกตดู บนแขนของมันมีรอยช้ำแปลกๆทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มี ผมหันไปสบตากับนัดมองหน้าเพื่อนอีกสองคนที่เหลือ ไม่มีใครพูดอะไร ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าคืนนี้เราไม่ควรอยู่ที่นี่ พวกเรารีบเก็บของอย่างเร่งรีบใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วแยกขึ้นรถตามแผนเดิม รถของผมผมเป็นคนขับ มีเบสนั่งไปด้วยเหมือนเดิม ส่วนรถของเดียวนัดเป็นคนขับพีทนั่งข้างๆส่วนเดียวไปนั่งอยู่ข้างหลัง เดียวเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่มันก็ยังตัวสั่นอยู่ ตอนนั้นเราตั้งใจจะใช้เส้นทางหลักกลับ แต่พอขับไปได้สักพักถนนกลับถูกปิดมีป้ายติดว่าซ่อมแซม จะต้องอ้อมไปอีกทางซึ่งไกลกว่าเดิม พวกเราเลยต้องกลับไปทางเดิมตอนขามา พอขับเข้าไปในเส้นทางที่เรามาตั้งแต่แรก คราวนี้ผมกลับรู้สึกขนลุกแปลกๆไฟหน้ารถควรส่องให้เห็นบริเวณรอบๆได้มากกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมเห็นสองข้างทางมีเพียงความมืด พอขับรถมาได้ครึ่งทาง ขณะที่ผมกำลังคุยกับนัดผ่านโทรศัพท์เสียงโวยวายในรถคันหน้าก็ดังขึ้น เสียงเดียวดังลั่นรถ ผมมองไปยังรถคันข้างหน้าก็เห็นไฟเบรกกระพริบรัวๆเบสสะกิดแขนผม มันกระซิบเสียงสั่น บอกว่าเห็นบางอย่างชัดเจนเลย ผมก็ถามมันว่าเห็นอะไร มันก็บอกว่าเห็นเงาของผู้หญิงนั่งอยู่ในรถแต่เงานั้นไม่มีหัว เสียงของพีทกับนัทพยายามเรียกสติเดียวดังลอดผ่านโทรศัพท์มา แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล ผมไม่รู้ว่าในรถคันนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่เบสที่นั่งข้างผมยังจ้องมองไปข้างหน้า เราขับมาจนถึงจุดทางออก ลวดหนามที่พวกเราเคยตัดออกกลับแน่นหนามากกว่าเดิม ซึ่งขากลับกระเป๋าของเดียวอยู่ในรถผม ผมก็จอดรถคว้าคีมเดินลงไปตัดลวด ในขณะที่กำลังจะตัดผมหันไปมองรถของเดียว ผมเห็นเดียวนั่งขดตัวอยู่เอามือปิดหูตัวสั่น พอมองไปที่เบสที่อยู่ในรถด้านหลังรถของเดียว มันก็ยังจ้องมองมาข้างหน้าจ้องมองที่รถของเดียว พอตัดลวดเสร็จพวกเราก็ขับออกมาจากที่นั่น หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ผมก็เริ่มสังเกตว่าเดี่ยวหายไปจากวงโคจรของพวกเรา ไม่ทักข้อความกลุ่ม ไม่ติดต่อหาใครเลย ทั้งที่ปกติแล้วเดี่ยวมักจะชวนเพื่อนออกไปดื่มด้วยกันอยู่บ่อยๆตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะแค่อยากพักทำใจให้สงบหลังจากที่เจอเรื่องแปลกๆมา แต่แล้ววันหนึ่งเดี่ยวก็ส่งข้อความมาหาผมโดยตรง เป็นประโยคสั้นๆแต่มันพิมพ์ส่งมาซ้ำๆหลายๆรอบจนผมรู้สึกขนลุก กูไปแล้วนะ กูอยู่ไม่ได้แล้ว พวกมันมาตามกูไปแล้ว พอผมส่งข้อความกลับไปมันก็ไม่อ่านไม่ตอบกลับ เช้าวันต่อมาพวกเราทุกคนในกลุ่มส่งข้อความกลับไปหาเดียวแต่ก็ไม่อ่านไม่มีการตอบกลับเหมือนเดิม ซึ่งทุกคนรับข้อความจากเดี่ยวในทำนองเดียวกันเหมือนกับผมที่ได้รับ จะมีก็เพียงแค่เบสที่ได้รับข้อความต่างจากคนอื่น เบสได้รับรูปถ่ายจากเดี่ยวเป็นภาพกระจกหน้าต่างของห้องเดียว เงาสะท้อนในกระจกปรากฏเงาดำๆที่กำลังยืนอยู่ข้างหลังเดียว หลังจากนั้นเดี่ยวก็หายไปจากชีวิตของพวกเรา ไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย แม้แต่ที่บ้านของเดี่ยวเองก็ร้างว่างเปล่า พ่อแม่ของมันก็หายไปเช่นกัน เหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน เมื่อเวลาผ่านไป พวกเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด ผมเริ่มสงสัยว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่เห็นอะไรแปลกๆเลย ได้รับรู้เพียงแค่อาการของเดี่ยวกับเบสที่แปลกไป พีทเป็นคนแรกที่เล่าออกมา มันบอกว่าคืนนั้นมันได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง ทั้งที่ไม่มีผู้หญิงอยู่ในรถ และทุกครั้งที่เสียงหัวเราะดังขึ้นเดี่ยวก็จะมีอาการหวาดกลัว นัดในตอนนั้นเป็นคนขับรถ มันเห็นเงาอะไรบางอย่างผ่านกระจกมองหลัง ตอนแรกมันพยายามไม่สนใจ พอเหลือบมองอีกที คราวนี้มันเห็นเป็นร่างของนางรำไม่มีหัว มันช็อกมากแต่ก็พยายามควบคุมสติไม่เหลือบไปมองอีก เบสเล่าอีกว่าตอนที่ผมลงจากรถจะไปตัดลวดมันตกใจมาก มันเห็นบางสิ่งเกาะอยู่ตามรถของเดียวเป็นกลุ่มเงาดำๆรายล้อมอยู่เต็มไปหมด แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ นางรำไร้หัวที่นั่งอยู่ข้างๆเดียว ซึ่งในตอนนั้นผมไม่รู้สึกถึงอะไรเลย ผมไม่เห็นสิ่งที่พวกมันเห็น เบสบอกว่าพวกมันไม่สนใจผมเลยเพราะดูเหมือนเป้าหมายของพวกมันคือเดียว หลังจากที่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นนัดก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางที่เราขับรถเข้าไป นัดพบว่าถนนเส้นนั้นถูกปิดตายจากชาวบ้านเป็นสถานที่ใช้ทิ้งสารเก่า และมีเรื่องเล่าว่าทุกคนที่ผ่านทางเส้นนั้นมักจะเกิดอุบัติเหตุ ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กๆจนถึงขั้นมีคนมาปลิดชีวิตตัวเองในถนนเส้นนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านถึงพยายามปิดเส้นทางนั้นไม่ให้ใครผ่านไปอีก เมื่อมีคำบอกเล่าของทุกคนมารวมกันก็ทำให้ผมกระจ่าง ผมจึงเริ่มเข้าใจตั้งแต่ที่รถของเดี่ยวเหยียบตุ๊กตานางรำเดี่ยวพูดจาท้าทายสิ่งลี้ลับอย่างไม่คิด มันเป็นคนเดียวที่ไม่ให้ความเคารพ และเป็นคนเดียวที่พวกสิ่งเหล่านั้นสนใจ ผมไม่แน่ใจว่าในตอนนี้เดียวยังอยู่หรือเปล่า หรือมันจะถูกผู้นั้นพาไปแล้วจริงๆบางทีคำพูดที่ไม่มีความเคารพ อาจเป็นการนำพาบางสิ่งเข้ามาหาเดียว โดยที่ตัวของมันเองไม่รู้ตัว มันไม่ใช่ทุกสถานที่ที่เราจะพูดหรือทำอะไรก็ได้ตามใจ บางครั้งความเงียบก็อาจจะเป็นการให้เกียรติและเคารพที่ดีที่สุด หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง